อืม
อืมอืม สายใหญ่ครับ
โอเคใช้ได้อยู่ ลื่น
ลืมไปทั้งตัวเลยนะครับ โอ้โหลึกเลยนะครับเนี่ย หัวใจอะแล้วเขียดหายไปไหน ฮะ
เนี่ย
นี่ โอ้ เขียดอยู่นี่นะครับ สวัสดีครับ ถึง
ครับ
ถึงที่หมายแล้วครับ
นี่มา ปักเบ็ดครับ ยอดเบ็ดอ่ะ เบ็ดหนักเหลือเกิน
โชว์โชว์เบ็ดไหมเบ็ดไหม เบ็ดครับ
ห้าสิบหลัง
โอ้ยแน่
ทางกวางนี่
หมายแน่ที่วะ
ทางกวางนู่น เดี๋ยวใส่นู่นนี่ไปบ้านสาราครับ
ในนานะครับ
นี่เหยื่อของเรา เหยื่อของเขาเขียด
บอกมันดึงได้ก่อนนี่ นี่เราเราเรื่องนี้ละเขียดครับ
ไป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 พุ่นน่ะ
ไป นี่ตั้งก็แมน ตั้งกวาง มันเปลี่ยนแนวไหมแล้วกันเดี๋ยวนี้ ฮะ แล้วแบบบินกะ มาถึงครับ ปักเบ็ดครับ ปักเบ็ดครับ ของปากมันนะครับ สูตรอะไรครับเนี่ย
พูดเนี่ยครับ
สูตรไงนะ
สูตร บ้านเขาเนี่ย
ฮีสูตรเด็ดนี่เลยนะ ไม่ใช่กล้องขาหลังมันหนีครับ <laughs> อืม ยังไงครับ ขาหลังมันดีดนะครับ ผีเสื้อครับ ไม่ใช่ กระเบอร์ครับ ยังไงสวยไหมครับ
ต้องใช้เขานะ ไม่ยอมใช้เลยนะ
มีไซส์ด้วยนะครับ มีไซส์ด้วยนะครับ
ทำไมว่ากินทำไมว่ากิน ทำไมว่ากิน
มันเหมือนมีฝาไงกะฝากันเลยไงไงที่หาไส้นี่อ๋อที่เขาที่จะล้อมอ่ะเฮ้ยเข้าออกแล้วนี่
มันเกา
เข้าออกแล้วนะครับ
จะได้กี่ตัวนะ นี่นี่นี่
นี่ก็นี่ก็ไหนมาเห็น
นี่นี่นี่
อืม เรียบร้อยครับ
ว้าว
อืมหนึ่งตัวครับ
มันมันมันมาแล้วครับ
โอ้โหไซส์ใหญ่เลยครับเนี่ย
ได้อยู่สวย
สวย
เก็บก่อน
เก็บเก็บหาได้เอาโอ้
อุ้ย
อี พี ก่อนก็หลุดนะครับ
อยู่ดีก็หลุด
<laughs> อี พี นี้หลุดอีกไหม อี พี นี้ก็หลุดอะเหมาะ
ดูตะกี้นี่
อืม หนึ่งตัวครับ ใส่ต่อครับ
นี่เพิ่นจะแบนกูอะ
เสแบยัง
ทารุณสัตว์ ทารุณสัตว์เลย
เขาหากินเขาเพิ่งเฮากะ เขาเข้าเราควานปศุสัตว์เสย อืมเป็นไงครับ
มอน ดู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  เยี่ยมกัน ปลาปลามาเงานี่นี่ตัวนึง
เออหันไว้อยู่แล้วเรื่อยๆเดี๋ยวแล้ว
นี่นี่
เฮ้ยตรงข้ามครับ
นี่ตัวข้ามเลยครับตัวข้ามเลย
โอ้เรียกเลยก็ดิ
มาดิ้นวะปลาตัวนี้
มันหวานเนี่ยโอ้ยใหญ่ครับเนี่ย
นี่นี่ใสสวยสวย
ใจคิดใจคิดนี่แล้ววะ
โอ้โห นี่ ตรงข้ามเลย
อืมสองตัวติดครับที่เดียวกันไอ้ที่ตรงข้ามกัน คนละพัง
เราพัง
อืมคนละพัง
อืม ใส่ต่อ หมันหมันหมัน เขาเข้ารุดมุดเรียนเงา
กี่หาได้ยินไงนี่ไม่ได้ยินนะ
อยู่นี่อยู่นี่ได้
อืม ปักต่อครับ สี่หมื่นแล้วนะ ต้องลบออกนะซอสนี่นะสี่หมื่น ก่อหนึ่งเป็นเล่นสี่หมื่นไป คุ้มกับวะ
ขายปลาได้ร้อยไป
นี่จะได้อยู่เลยนะ
เดี๋ยว ห้องเปลี่ยนมันละ
อืม
ไป
ไปต่อครับ
ต่อสองตัวละ
ต่อครับ เฮ้ย เฮ้ย
บัตรติตกรรม บัตรติตกรรม ยูเฟ่ รุด หามเอ้ย เราต้องด่าด่ามันก่อนเดี๋ยวมันจะติด
ด่าเครียดมาด่าป่า
ด่าป่า นี่ครับ อืม
นี่ครับ
นี่คนนี้
หลงหลงหลงครับ
คนนี้คนนี้
หลงเฉย ไม่ได้หลงครับมันมืดครับ
เหมือนเดิม
แม่ติดนะครับ
มอน ปฏิตกรรม
อืมอืม ใช่เขียดมันโดดขึ้นฟังไง
เดี๋ยวมัน
เนาะ
เดี๋ยวมันโดน เสียดาย เสียดายแต่
อืม
ขี้ยังมาติดป่ะ
เออนี่กะอ้วน
เป็นป้อเฮีย เดี๋ยวมาติด
เขียดมันกระโดดไงโอ้โห
ทำต่อ นั่น ไปไหนนั่น
เป็นไงครับ เฮ้ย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 
เงียบเงียบเงียบ
โอเคหายเงียบกัน
เออ เงียบเบ็ด
ปักขันหนายังไม่ได้ปักข้างๆ
ให้ทิกมาเนี่ยสามตัว
อืมอืมแฟกันดู
วันนั้นฮะได้หลังนี้หลังหลังเดียวได้สองตัวด้วย ป้ากินนะ แปลกเหรอ
อืมหลังเดียวสองตัวนะฮะขอคำนวณกัน
มันกี่จะได้อ่ะ
กันน่ะเนี่ยมันกี่จะได้นะ
อืม
ก็มันกินจะได้
กันเนาะ
<laughs> หายคือภาพออกเลย
เป็นไงปะพี่
โอ้โหไปเรื่อยๆเฮ้ยที่ไหนไปซดพูดเลยกะ
นี่
เออ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ฮะ
ไปข้างหน้า
ก็ไปแหมคันนาดิไง
ไปข้างแล้ว
คันนาอยู่นี่อ้อมนี่เลย
ใจแค่พี่เกา
นี่เขากะ
อืม
เนี่ยได้ยินบุ่มบุ่มบะตะกี้อ่ะ
เนี่ยเออ มาดึงยาวหน่อยพี่
เรียนสต็อปมัน
นี่เหรอดึงยาวนี่เหรอ
เจียฮะตัวหน้าตะกี้หน้าเนี่ยบุ่มบุ่มบุ่มแม่
ใส่เท่หน่อยพี่
เออ
ใส่โอเค
เออ มึงใช้ซิปหลังมาเดินพอหรอ ใส่กะ
งานใส่นี่
ฮะ
ดึงนี่
ฮะ
ดึงนี่ตะปุ่นเนาะ
ทิ้งไปใส่นะฮะหลังไงตะกี้ไง
เออใส่นี่ดึงนี่อ่ะ
หามาดึงไอ้นี่หามาดึงป้น
ดึงนี้
ฮะ
ดึงนี้
โอ้คนละเส้นหนึ่งกะ โหเก็บหลงกันนั่น
ดึงมาเขาเดินออกมา
<laughs> หลงแน่แล้ววะนี่
แต่มองมา
เออ เนี่ยเอาหน้าเนาะกี้บ่มมันไปดิ
กูหาย หามึงเลย หายมาไหน เนื้อเช่น โอ้ดึงเลยเนาะ ติดสักกำ
อืมเนี่ยเงียบบึ้งกันไปไหน
ตาย ตายเลยแค่พูดหมด
อืม
นี่
นี่มันอมอะไรนี่นะเนาะ
อันนี้ตัวตอนอ่อนน้อยอ่ะ
อืม นี่หาได้ยินกะบึ้งนี่
ทำไม มันต้องมาเกี่ยวเขาไหม มันหูกินเขาแล้ว
เออ แต่งมือหรือเปล่าไหม ระดับออกโรงพยาบาลเลยเดี๋ยว
อ้าว มา เดี๋ยวเดี๋ยวห้อง ห้องที่น้ำวิทย์ง่าย วิทย์ออกหมดเลย
เป็นไงครับรอบนี้ รอบแรกครับ
นี่ครับรอบแรกครับ
อันนี้ตอนไปปักนะครับ
เนาะอันนี้รอบสองได้
อืมนี่ไปใจครับ
หนึ่งตัว สองตัวครับผม
อืมไซส์ใหญ่ครับ
มีคนมีคนมาปักเยอะ
วัววัวเส สองตัวตรงข้ามกันเลยนะครับ
เดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งครับ นี่พักก่อน พักก่อนพักก่อน อิด หิวน้ำ
<laughs> ขอแห้งครับผม
ขอแห้ง ขอแห้งอย่างน้ำมันเหลือ
<laughs> ครับ
นี่ไปฟอร์เบสตอบสองครับ
อืมรอบสองครับ ไป
ไป
ลุย
ลุยเลย
โอ้ ใจในห้องในห้อง
แจ้ แปลงกัน
เฮ้ยมาแล้วกะ
ยังบ้านี่
ฮะ ยังบะโอ้ ใจเคียดมานี่
ฮะ
เคียด
นี่เป็นเอี้ย
อืม
โต
เหลวหมด
ไปเย็นไง
ไปเย็นกินแห้งอยู่นี่ไงมันไปหวานเข้า
ไปเย็นไง
หวานเข้าวะ โอเค มือซับมันได้เยอะไว้ อาหารไง
ไป
ไป เก็บ เก็บได้ครับ
แต่ยังไม่ได้ ไปเยี่ยมแม่ไปเยี่ยมแม่
เงียบเงียบมั้
เยี่ยมเลย หมดหมดหมด
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อเตะปุ่น
เฮ้ย เฮ้ย
มาติด
หืม
บนสกรรม
เอาเบ็ดงอหมด มันอมไปแล้วมันงอมาติด ขอมันน้อยไปนี่ของต้องขอยังไง โหแฮม
ไม่ไม่ไม่
โหเฉย เด็ดเด็ด นี่นี่ นี่ นี่นี่ไงครับเป็นไงครับ
มีดึงสายวะมาติดสกรรม
โหเป็นไงครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ อืม โอ้
อืมอื
ย
ม สายใหญ่ครับ
โอเคใช้ได้อยู่ ลื่น
ลืมไปทั้งตัวเลยนะครับ โอ้โหลึกเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่แค่แล้วเขียดหายไปไหน ฮะ
เนี่ย
นี่ โอ้ เขียดอยู่นี่นะครับ เป็นไงงง งงกันนะผมยังงงเลยนะครับ เขียดอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ เห็นไหมครับ แต่ปลาติดเบ็ดครับเบ็ดยังไง สูตรเด็ดครับ เอา ฮะ
อ้อย
หาว่าหิวใส่ปุ่นเลย สุดยอดไหมครับตัวนี้ ใครหันก็ว่างงครับ โอ้ไงหัวปากโอ้ปากอีเลยกะ ฮะแมน
อืม
มันบ่เจ็บปากโกกะบะ
ไปไง
หมู
ปลาลิ้น
ปากงี้เงาวะ
นี่
สีนิ้วอ่ะ
พอกะพอกันออกกะ นี่เขียด
เขียดยังอยู่อยู่ดอก นี่เออสูเด็ดเนาะ
เด็ดไม่เด็ดไม่รู้แต่ได้แน่ได้ปลาแล้ว
อืม
โว้โว้ได้ปลาแล้ววัว ถ้าไม่ได้ปลาโอ้ยเหี่ยวจังเลยวะไอ้ห่ามึงเอ้ย
เหี่ยวจังว่ะ
อืม
แต่นี่เราได้ไงเออเขาได้ไง
ไอ้ห่ามึงเอ้ย ปักต่อ
อืม
มีมีเพี้ยนมาต่อ
ยังมีอยู่ หมายเขาแถบเอาว่างูหลามอ่ะ
ไม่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 ไงพูดเดี๋ยวเป็นหนองไง
อืม
เนาะล่ะ
อืม
หนองปั๊บไปแล้วน้ำหนัก บ่อน้ำลงมัน
อืม ดะดะดะ เป็นไงครับเป็นไงครับ อืม
ต่อมันมามาเนี่ยตัวนึงละ
ไปลุย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เหมือนเดิม
หลุดเป็นไงครับหลุด <laughs>
กินกินนักตรงนี้
หลงละหลงละหลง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 นั่น นั่นนั่น เอาวันนี้หาเข้าละไป คือไปทางไหน
หมด
<laughs>
หมดแล้ว
นั่น
หาเลย
เขียบไปนะครับ เขียดโดดครับ ถ้าว่าหมายแรกเนาะ เห็นไหม ได้แน่ปะ สองสามรอบละ รักแซ่บปะ
มามาตรงนั้น
เออ รักแซ่บ อืม ออกบุ่มบุ่มแต่แบบติดสักคำ โอ้ย เที่ยวสามครับไม่ใช่ไง
อืม
เที่ยวสองครับ ไม่ใช่ไงเที่ยวไง
ได้ตัวได้มาตัวหนึ่งตัวสวยมากเลย
ใหญ่มากครับ
สวยสวยอยู่
ดูดดูดเยอะครับอืม
อืม ปลารวม คืนนี้
อืมอื
พอได้
มได้อยู่
เงียบไป
อืมปิดคลิปครับ ยี่กระบะพี่กิม